สวัสดีค่ะ พวกเรา ซี เอ เอส Team วันนี้จะมานำเสนอโครงงานหุ่นยนต์ Project In Classroom สมองกล Arduino เรื่องอากาศสะอาดด้วยระบบสั่งการอัจฉริยะ ZenAir Smart โดยมีสมาชิกดังนี้ค่ะ
สวัสดีครับกับผมนายธนพัฒน์ธนคมชีพครับ
สวัสดีครับกับผมนายธนพลหมุนหมายครับ
สวัสดีค่ะ และดิฉันนางสาวปริชัดชุปวาค่ะ แนวความคิดไอเดียและความเป็นมาของโครงงาน จากสถานการณ์มลพิษทางอากาศที่ทวีความรุนแรงยิ่งขึ้น ส่งผลให้ประชาชนได้รับผลกระทบต่อสุขภาพเป็นอย่างมาก เพื่อลดปัญหาดังกล่าว คณะผู้จัดทำจึงได้นำความรู้ Arduino มาต่อยอดพัฒนา เพื่อสร้างเครื่องฟอกอากาศอัจฉริยะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน และความเหมาะสมต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันค่ะ วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อนำความรู้พื้นฐาน Arduino ไปพัฒนาต่อยอด เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ และสร้างนวัตกรรมใหม่ให้ตอบโจทย์ความต้องการที่หลากหลาย สอง เพื่อเป็นทางเลือกในการลดปัญหามลพิษทางอากาศ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ภายในครัวเรือน และส่งเสริมให้ผู้ใช้มีสุขภาพที่ดีขึ้นจากอากาศที่ดี สาม เพื่อพัฒนาระบบให้ตอบโจทย์ความสะดวกสบาย และใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ
วัสดุอุปกรณ์นะครับ เริ่มจากจากจุดแรกนะครับ ภายในกล่องนี้ครับจะเป็น Arduino อาร์ สาม นะครับ และมี Arduino อี เอส พี ข้างหน้านะครับเป็นจอ แอล ซี ดี ทางนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ครับ ข้างหลังจะมีโมดูลสวิตช์ครับ เบสบอร์ด และมีบอร์ด Arduino อีกหนึ่งตัว พร้อมกับรีเลย์ ห้า โวลต์ และ Power Supply ครับ
หลักการทำงานนะครับ เมื่อเราเสียบไฟเข้าที่ตัวเครื่องนะครับ ตัวเซ็นเซอร์จะทำการวัดค่าฝุ่น และแสดงออกทางจอ แอล ซี ดี ครับ และสามารถดูค่าได้แบบเรียลไทม์ผ่านแอปพลิเคชันนะครับ ส่วนเมื่อเราอยากทำการฟอกอากาศนะครับ ให้เรากดปุ่มตัวเครื่องฟอกอากาศจะทำงานการฟอกอากาศครับ และตัวค่าฝุ่นจะลดลงไปเรื่อยๆ เมื่อกดอีกทีจะเป็นการปิดการทำงานนะครับ
จุดเด่นของโครงงานครับ สามารถตรวจจับค่าฝุ่น และสามารถสั่งเปิดปิด โดยใช้โมดูลสวิตช์ สามารถส่งข้อมูลผ่านทางหน้าจอและแอปพลิเคชันได้ครับ อีกทั้งยังช่วยลดฝุ่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้งานเป็นอย่างมากครับ
การนำไปประยุกต์ใช้ในอนาคตนะคะ หนึ่ง โหมดกลางคืน ไม่ว่าจะในเรื่อง แสง เสียง การแจ้งเตือน สอง การฟอกเองอัตโนมัติ เมื่อค่าฝุ่นเกินค่ามาตรฐาน สาม สั่งการเปิดปิดด้วยระบบเสียงและแอปพลิเคชัน เพื่อความสะดวกสบาย สี่ การแจ้งเตือนผ่านอีเมล ห้า สมาร์ทโฮม เช่น เมื่อค่าฝุ่นเกินค่ามาตรฐาน ให้หน้าต่างปิดเองอัตโนมัติ พวกเราขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่รับชมและรับฟัง โครงงาน Project In Classroom สมองกล Arduino เรื่อง อากาศสะอาดด้วยระบบสั่งการอัจฉริยะ ZenAir Smart หากมีข้อผิดพลาดประการใด พวกเราขออภัยมาณที่นี้ ขอบคุณค่ะ